เก็งรุ่นเกมมิ่งโน้ตบุ๊ค เก้า รุ่นเด็ดที่จะเข้างาน COMMART แล้วได้โค้ดส่วนลดได้โปรลดเยอะแยะมากมาย มีรุ่นไหนไปดูกันครับ ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังอยากได้เกมมิ่งโน้ตบุ๊ครุ่นเด็ดๆ ราคาแบบประมาณเท่านี้บาทเท่านั้นบาทกันอยู่ แล้วแบบเออจะเข้างาน COMMART แล้วจะไปซื้อรุ่นไหนดีอะไรยังไงดี วันนี้ผมรวบรวมมาให้ประมาณ เก้า รุ่นนะฮะ มีตั้งแต่ราคาหลักหมื่นต้นๆ ไปจนตัวแพงที่มีโค้ดส่วนลดเยอะแยะมากมาย และตรงนี้นะครับผมอันนี้เป็นราคาคาดการณ์เท่านั้นนะฮะถือว่าเอาเป็น outline ให้ทุกคนสามารถตัดสินใจได้แล้วกันเนาะ เริ่มต้นจากรุ่นราคาประหยัดแต่แรงจัดเลยครับเจน มาเริ่มกับ HP Victus สิบหก ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรหัสเอาไว้ด้านล่างนะฮะ ผมบอกเลยว่าสเปคตัวนี้แม้จะมาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว ก็ยังเล่นเกมได้ดีครับผม มันจะเป็นรุ่น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า หกพันหกร้อย เอช กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti RAM แปด กิก ดี ดี อาร์ สี่ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง พร้อม Windows สิบเอ็ด ในตัวครับ จอ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส ตัวนี้ผมเดาว่าราคาตั้งต้น สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย น่าจะกดโค้ดส่วนลดอะไรพวกนี้ในงาน แล้วลงไปเหลือ หมื่นเก้าพัน อะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้นะฮะ ข้อดีของเจ้า HP Victus ตัวนี้ที่ผมเลือกมานะฮะ คือ ยู เอส บี Type C Full Function ต่อจอแยกได้ ชาร์จแบตเตอรี่ก็สะดวกครับผม และมี เอส ดี Card Reader ใครที่เป็นพวกสายตัดต่อวิดีโอแต่งรูปอะไรพวกนี้ ถ่ายรูปมาจากกล้องอะเนาะ อยากจะโอนไฟล์เข้าเครื่อง แทงเข้าช่องนี้ได้เลยครับผม รุ่นที่ สอง ตัวนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันครับ Gigabyte จี ห้า เอ็ม เอฟ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้าใครอยากได้การ์ดจอแรงนิดนึงเน้นเล่นเกมอย่างเดียว ผมอยากเชียร์ให้มาจบกับตัวนี้เพราะอะไรเขาได้ Intel Core ไอ ห้า Gen สิบสอง หนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ เอช กับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ หลายคนอาจจะแบบ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ มันจะชัวร์ไหม ความแรงมันเท่ากับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ใน gen ที่แล้วเลยครับผมได้ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิก พร้อม Windows สิบเอ็ด RAM แปด กิก ดี ดี อาร์ สี่ มีจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส ในราคา สองหมื่นแปดพัน นิดหน่อยแค่นั้นเอง และคาดว่าถ้ากดโค้ดส่วนลดอาจจะลงมาเหลือ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นสี่พัน อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ สิ่งที่ผมชอบอยากบอกทุกคนว่ามันเด็ดนะ คือมันมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ กับ Mini Display Port อย่างละช่อง เท่ากับเราต่อจอแยก สอง จอกับเจ้าตัวนี้ได้เลยทันทีครับ และข้อดีคือ Gigabyte จี ห้า ตัวนี้ฮะ มันเป็นโน้ตบุ๊กราคาไม่เกิน สามหมื่น แต่ได้ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ถามว่ามันดียังไง ปกติแล้วในราคาไม่เกิน สามหมื่น เนี่ย ปกติจะเจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ซึ่งมันก็เล่นได้ แต่มันไม่ได้ถึงกับแรงจี๊ดอะไรขนาดนั้น ตัวนี้ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ย มันเทียบเท่ากับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ในเจนที่แล้ว แต่มันก็จะมีลูกเล่นอย่างพวก ดี แอล เอส เอส อะไรอย่างนี้มาเพิ่ม ราคา สองหมื่นแปดพัน ก็อย่างที่บอกครับ อาจจะลดมาเหลือ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นสี่พัน ก็เป็นไปได้ เหมาะกับสายครีเอเตอร์ครับ รุ่นที่ สาม lenovo loq สิบหก ไอ อาร์ เอช แปด ครับ ตัวนี้สเปคบอกเลยว่าน่าสนใจในงบ สี่หมื่น ต้นๆ เขาได้ Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามหกสองศูนย์ เอช กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ พร้อมกับ RAM สิบหก กิก เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง ลง Windows และก็ Microsoft Office มาให้พร้อมใช้งาน คือแบบ Gaming Notebook ที่มี Office แท้ให้ใช้งานอ่ะ เฮ้ย ผมว่าคุ้มนะ จอ สิบหก นิ้ว ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ ก็คือ Full เอช ดี แหละ แต่เป็น Full เอช ดี อัตราส่วน สิบหก ต่อ สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย Panel ไอ พี เอส ค่า Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ตัวนี้ขอบอกเลยว่าถ้าใครกะซื้อมาเล่นเกมเป็นหลักเลยนะฮะ แล้วตัดต่อคลิปได้ด้วย ตัวนี้ลงตัว หนึ่ง สอง ซี พี ยู แรงใช้ได้เลยฮะ แถมได้การ์ดจอที่เป็นตัว ที จี พี สูง หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์ แค่นี้ก็ลื่นแล้ว ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ lenovo loq ตัวนี้นะครับผมมันมีชิป เอ ไอ Lenovo แอล เอ หนึ่ง ติดตั้งมาให้ในตัว เอ ไอ มันคอยปรับโหมดการทำงานตัวเครื่องให้เอง เราไม่ต้องไปนั่งวุ่นวายอะไรกับมันก็ได้ แค่นี้เครื่องก็แรงแล้ว ราคาของ lenovo loq ผมเก็งเอาไว้ว่าน่าจะลงมาเหลือสักแบบ สี่หมื่น หรือ สามสิบแปด อะไรอย่างนี้ครับผม สามหมื่นแปดพัน อะไรอย่างเงี้ย แบบมันจะมีโค้ดลดหน้าร้าน แล้วก็โค้ด Lazada Shopee ลดอีกชั้นหนึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วใช้บัตรเครดิตเพิ่มเติมว่ากันไป อาจจะเป็นไปได้ครับ ใครอยากได้ตัวแรงในงบ สี่หมื่น ผมว่า lenovo loq ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ฮะ รุ่นที่ สี่ Acer Predator Helios Neo สิบหก ตัวนี้ผมเห็นกระแสในแฟนเพจของทาง NotebookSPEC ค่อนข้างรุนแรงมากเหมือนกันนะครับ ผมว่าหลายคนเนี่ยโหจี๊ดจ๊าดชื่นชอบแนะนำกันยกใหญ่เลย บอกเลยว่าใครกำลังอยากได้ หรือโดนเพื่อนป้ายยามาแล้ว ไปรอดูงาน COMMART ครับ อาจจะลดสัก สองสามพัน อะไรอย่างนี้ มันลดไม่ดีเยอะ แต่แถมเก้าอี้ gaming ไปครับ Acer ชอบทำอย่างนี้บ่อยมาก เพราะเก้าอี้ Predator อะไรอย่างเงี้ย สเปคบอกเลยว่าเอาเรื่องฮะ Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นตัวแรงนะฮะ บวกกับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัว ที จี พี หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ ความแรงบอกเลยว่าเล่นเกมจอ สอง เค ผมว่าเล่นได้สบายๆเลย Cyberpunk เนี่ยเอาอยู่แน่นอน แรม สิบหก ดี ดี อาร์ ห้า พร้อมกับจอ สิบหก นิ้ว สอง เค สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย ค่า refresh rate สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ Panel ไอ พี เอส ฮะ ขอบเขตสี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ฮะ ตัดต่อคลิปอะไรอย่างนี้โอเคเลย แถม ซี พี ยู แรงด้วย การ์ดจอก็โอเค ใครกำลังหาเครื่องแรงเอาไว้ใช้ ขอแนะนำให้โดนตัวนี้ไว้เลยฮะ รุ่นที่ ห้า ขอวนกลับมา Gigabyte อีกทีหนึ่งตัวนี้เป็น Gigabyte Aorus สิบห้า เอ็กซ์ เอ เค เอฟ ครับผมตัวนี้ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย แต่ผมแอบไปเห็นใน Shopee เมื่อตอนปลายปีเดือน สิบสอง ที่ผ่านมา เขาลดเหลือ สี่หมื่นเก้าพัน ห้าหมื่นสี่พัน ลด สี่หมื่นเก้าพัน นี้ลดไปประมาณ ห้าพัน ก็ถือว่าโหดอยู่นะ ผมว่าในงานก็น่าจะทำโปรราคานี้ และใช้โค้ด Shopee Lazada เพิ่มได้ครับผม สเปคมันน่าสนใจมากเพราะอะไรรู้ไหม เราได้ Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ แรงสุดของ Intel Gen สิบสาม เลยนะ จับคู่กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัววัตต์สูง พร้อมกับ เอส เอส ดี อีกหนึ่งเทราไบต์ติดตั้ง Windows สิบเอ็ด RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า แค่นี้ก็เล่นเกมได้ลื่นแล้วฮะ จอ สิบห้าจุดหก นิ้ว คิว เอช ดี ไอ พี เอส ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันสี่สิบ สี่สิบ ครับผม Panel ไอ พี เอส ตัวนี้มีค่า refresh rate สูงระดับ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์และมีขอบเขตสี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี อีกด้วย ตรงนี้ผมขอบอกเลยว่าใครอยากได้โน้ตบุ๊กที่ ซี พี ยู แรง ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ครับ และยังเล่นเกมได้ด้วยเพราะ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้ได้คู่กับ Intel Core ไอ เก้า บอกเลยว่าจบอยู่ รุ่นที่ หก ตัวนี้เราฉีกมากับ asus TUF Gaming เอ สิบห้า ตัวนี้บ้างนะครับผม ตัวนี้สลับฉากมา เอ เอ็ม ดี กันบ้างหลายคนกำลังรออยู่เลย Ryzen จะมาเมื่อไหร่ ตัวนี้มาแล้วนะ แล้วเป็น Ryzen แปดพัน ซีรีส์ด้วย เป็น Ryzen เก้า แปดเก้าสี่ห้า เอช เอส พลังสูง และก็ประหยัดพลังงานได้ระดับหนึ่งมี เอ ไอ ในตัว จับคู่กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ มี เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ Windows สิบเอ็ด และ RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า ติดมาให้ในตัวพร้อมใช้งานเลย แต่หน้าจอเนี่ยเขาจะลดเหลือ สิบหก นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ครับ เอาล่ะ หลายคนอาจจะแบบ อู้ เป็นจอ Full เอช ดี เองเหรอพี่ เอางี้นะฮะ เราลองคิดภาพตามนะ Full เอช ดี มันก็ดี มันก็เล่นเกมลื่น และได้ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ frame rate ทะลุแน่นอน หรือถ้าใครคิดว่าอยากจะต่อจอแยก ไอ้ตัวนี้ก็ต่อขึ้นไปเลยครับ ต่อไปจอ สอง เค เล่นได้สบายๆแน่นอน ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ TUF Gaming เอ สิบห้า ตัวนี้นะฮะ ก็คือพอร์ต Type C ของเขาเป็น ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ Full Function ต่อหน้าจอแยก และชาร์จแบตเตอรี่ได้ในตัวเตรียมอะแดปเตอร์แกลเลียมไนไตรด์หนึ่งร้อย วัตต์ไว้ให้หน่อย บอกเลยว่าถ้าใครพกออกไปข้างนอกไปทำงานอะไรพวกนี้ มันก็ทำงานได้โอเคไม่แพ้กัน ไม่ได้ลำบาก ไม่ต้องพกอะแดปเตอร์เฉพาะตัวไปให้วุ่นวายเลยครับ รุ่นที่ เจ็ด เราพูดถึง asus TUF Gaming ไปแล้ว ถ้าไม่พูดถึง อาร์ โอ จี Strix Scar มันก็จะเหงาไปจริงนะ ดังนั้นแต่ตัวนี้ครับ บอกเลยเก่าแต่เก่า asus อาร์ โอ จี Strix Scar สิบห้า ตัวนี้นะฮะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเข้างานเนี่ย ราคาต้องหักตั้งต้นก่อนละ จาก หกสิบเก้า น่าจะเหลือ หกสิบห้า แล้วใช้โค้ดส่วนลดนู่นนั่นนี่ได้อีกนิดหน่อย ถามเลยว่าเฮ้ยมันแรงไหมครับพี่ แรงครับ ได้ Intel Core ไอ เก้า Gen สิบสอง หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ จับคู่กับ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti แค่นี้คุณก็ต่อจอ โฟร์ เค เล่นเกมได้ลื่นๆแล้ว เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ Windows สิบเอ็ด พร้อมใช้งานได้ แรม สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ห้า พร้อมใช้จากโรงงานเนี่ย ไม่ต้องอัปเกรดเลย ปิดท้ายด้วยหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส แต่ว่าบอกก่อนนะ refresh rate สามร้อย เฮิร์ตซ์ นะครับ ใครที่เป็นพวกสายเล่น Valorant หรืออะไรพวกนี้บอกเลยภาพลื่นจัดเลยฮะตอนนี้ความเฟี้ยวของตัวนี้นะครับผมผมยกให้กับ ซี พี ยู กับการ์ดจอที่ยังแรงมากอยู่ยังอยู่ได้อีกสักประมาณ สี่ถึงห้า ปีเป็นอย่างน้อยๆแน่นอน พร้อมกับไฟ Per Key อาร์ จี บี Keyboard ฮะ เกมเมอร์น่าจะชอบใจ บวกกับพอร์ต ยู เอส บี Type C ที่เป็น Full Function รวมกันแล้วสามารถต่อหน้าจอแยกกับ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ สาม จอพร้อมกันเลยครับ ราคาน่าจะโอเคด้วย ใครลองไปเดินตามหาดูนะฮะในงาน Commart ปีนี้ รุ่นที่ แปด เราขอวนไปแบรนด์มังกรบ้างนะครับ msi Katana เอ สิบเจ็ด ai ตัวนี้ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพิ่งเปิดตัวราคามาสดๆเลย เดี๋ยวรอดูกันได้ ผมบอกเลยว่าในงาน Commart น่าจะมีโค้ดส่วนลดกันบ้างแหละแบบอ่ะลดสัก สองสามพัน เป็นอย่างน้อยๆ ยังไม่รวมโค้ดหน้าร้านที่เขาจะลดให้อีกนะฮะ เดี๋ยวไปรอดูกันได้ ความน่าสนใจผมบอกเลยว่าเอาเรื่องสเปคตัวนี้ Ryzen เก้า แปดเก้าสี่ห้า เอช เอส กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ จับคู่กับ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ Windows สิบเอ็ด พร้อมใช้ Microsoft Office มีติดมาให้ในเครื่อง RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า หน้าจอก็ใหญ่ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ใครอยากได้เครื่องใหญ่เอาไว้วางแทน พี ซี ที่บ้านได้เลย ตัวนี้ผมว่าโอเคครับผม และของเล่นใหม่นะฮะ อันนี้ด้วยความเป็น เอ ไอ msi ใส่ฟีเจอร์ใหม่มา สอง อย่างครับ คือ msi เอ ไอ Engine ตัวนี้มันจะเป็นคำสั่งที่อยู่ในตัวเครื่อง เวลาเราใช้งานอะไรพวกนี้ เรากดเป็น Smart เอ ไอ เดี๋ยวเครื่องมัน detect เองว่าเราเข้าโปรแกรมไหนใช้งานอะไร แล้วเครื่องมันตัดโหมดให้เราเลยว่าจะ boost พลังหรือจะเออเน้นประหยัดพลังงานก่อนดี อีกอย่างหนึ่งคือ msi เอ ไอ Artist ครับ ใครที่แบบอ่ะเราจะ gen ภาพเอาไว้ใช้งานนู่นนั่นนี่นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ ตัวโปรแกรม msi เอ ไอ Engine ใช้พลังของ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ขึ้นไป ก็สามารถ gen ภาพออกมาได้เลยฮะ รุ่นที่ เก้า ตัวสุดท้ายอันนี้ผมเก็งเอาไว้เลยว่าน่าจะลดกันเยอะใช้ได้ msi Vector จี พี หกแปด เอช เอ็กซ์ นะครับผม สิบสาม วี ไอ ราคาจาก เจ็ดสิบเก้า เนี่ย น่าจะลดลงมาสักหมื่นหนึ่งแล้วยังใช้โค้ดส่วนลดอะไรพวกนี้เพิ่มเติมได้ สเปคบอกเลยว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ ได้ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ในราคาแบบยังไม่ขึ้นไปแสนน่ะ เออ ตัวนี้น่าจับนะ ไม่พอยังได้ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ Windows สิบเอ็ด RAM สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ห้า ติดโรงงานมาให้พร้อมใช้งานเลย จอ สิบหก นิ้ว คิว เอช ดี Plus ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็เป็น Panel ไอ พี เอส ค่า refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ขอบเขตสี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม สีสันดีงามระดับที่ creator เอาไปทำงานได้ ทำงานเสร็จเอามากลับมาเล่นเกมก็เลิศเหมือนกันครับผม ฟีเจอร์เด่นๆอีกอย่างหนึ่งคือมีพอร์ต ยู เอส บี Type C สอง ช่องพร้อมกับ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อหน้าจอแยกพร้อมกัน สาม จอได้เลย แล้วบอกเลยว่าถ้าใครกำลังหาการ์ดจอแรงแบบจ่ายทีเดียวยอมเจ็บหนักๆเลย มาจบตัวนี้ครับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ แล้วครับ ถึงเป็น Intel เจ็ดสิบสาม แล้วไงครับ ยังแรงครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งทั้ง เก้า รุ่นที่ผมเก็งเอาไว้ในงาน COMMART ปีนี้ว่าราคาน่าจะเด็ดลดกันโดนๆไปเลย แต่ว่าอันนี้เป็นการคาดเดานะฮะ บางทีอาจจะมีลดมากลดน้อย หรือมีรุ่นเข้างานมากน้อยไม่เหมือนกัน ก็ต้องลองไปเดินดูหน้างาน เอาในคลิปเป็นเกณฑ์ดูก่อนก็ได้ ถ้าเกิดแบบอ่าได้ราคาประมาณนี้แต่ส่วนลดดีๆประมาณนี้ เราก็ไปซื้อดูครับผม บางทีเราอาจจะได้โน้ตบุ๊กที่ถูกใจ แล้วก็งบประมาณไม่บานปลายได้ด้วยฮะ สุดท้ายนี้ฝากคำถามว่าถ้าเข้างาน COMMART คุณจะไปซื้อเกมมิ่งโน้ตบุ๊ครุ่นไหน หรืออยากได้โน้ตบุ๊ครุ่นอะไรมาพิมพ์บอกในช่องคอมเมนต์ให้เราดูกันหน่อยนะครับผม สุดท้ายนี้ขอฝากช่องทางการติดตาม YouTube NotebookSPEC อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วยนะฮะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าผมอาร์มครับ สวัสดีครับ